มาที่ไป การมาลงเลือกลงรับสมัครเป็น ว่าที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดในครั้งนี้นะครับก็เพราะว่า ผมเนี่ยเป็นคนตราดโดยกำเนิดนะครับหลังจากที่ผมลาออกจากราชการมาเนี่ย ผมก็เห็นว่า จังหวัดตราดของเราเนี่ย มันน่าจะไปไปได้มากกว่านี้ นะครับเพราะว่าตราดมีศักยภาพหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเป็นเมืองเกษตรกรรมมีแหล่งท่องเที่ยวและมีทรัพยากรมากมายนะครับเราในฐานะที่เรา เป็นคนตราดเนี่ยเราก็อยากเห็นตราดที่มันดีขึ้น ผมจบเกษตรมานะครับแล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายคือผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่หก ที่สื่อมวลชนตั้งฉายาว่ามือปราบทุเรียนอ่อนนะครับผมก็มีความตั้งใจที่อยากจะมาพัฒนา จังหวัดตราดโดยเฉพาะด้านการเกษตรที่ผมมีความถนัด นะครับเพราะว่าผมเห็นว่าตราดเป็นเมืองเกษตรกรรมนะครับผมก็อยากมาทำเรื่อง พื้นฐานเกษตรให้กับพี่น้องคนตราดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแหล่งน้ำที่ผมอยากจะมาสร้างแหล่งน้ำเพราะวันนี้เรามีปัญหาเรื่องน้ำไม่พอในเรื่องของการเกษตรผมอยากจะทำแบรนด์ผลไม้ของจังหวัดตราดให้ดีขึ้น อยากจะมาทำตลาดเกษตรกร อยากจะทำ หลายๆอย่างและรวมถึงเรื่องของการ ดูแลสุขภาพของคนตราดไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุนะครับเป็นเยาวชนหรือเป็นกลุ่มคนเปราะบางอย่างนี้นะครับผมก็จะมีนโยบายทางด้านสาธารณสุขด้านสังคมด้านการเกษตรหลายๆนโยบายซึ่งเราผมคิดนโยบายไว้ถึงสี่สิบนโยบายนะครับที่จะมาเปลี่ยนเมืองตราดทำตราดให้ดีกว่านี้นะครับก็คงต้องขอ แรงสนับสนุนกับพี่น้องประชาชนคนตราดนะครับถ้าอยากเห็นตราดเป็นไปได้มากกว่านี้เลือกชลธีเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดครับ
ปัญหา คนที่เป็นเกษตรกรปัจจุบันเนี้ย
ปัญหาของปัญหาของเกษตรกรเนี่ยที่ที่เจอทุกวันนี้นะครับก็หลักๆก็คือตอนนี้เรื่องแหล่งน้ำครับเพราะว่าเรามีการขยายพื้นที่ปลูกผลไม้โดยเฉพาะทุเรียนเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลไปไหนก็เจอแต่สวนทุเรียนแต่ว่าแหล่งน้ำก็มีเท่าเดิมเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยพี่น้องเกษตรกรเจอปัญหาเรื่องน้ำแล้ว
เรื่องเรื่องน้ำเรื่องราคา
ด้วยอากาศที่เป็นแปรปรวนต่อไปเนี่ยมันจะแล้งแล้วก็แล้งยาวแล้วอากาศก็จะร้อนจัดเพราะฉะนั้นเรื่องน้ำเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญซึ่งเป็นหนึ่งนโยบายหลักของผมปัญหาเรื่องของปัจจัยการผลิตที่มันมีราคาสูงขึ้น ปัญหาเรื่องผลผลิตราคาตกต่ำโดยเฉพาะมังคุดเงาะนะฮะที่เป็นผลไม้หลักนะครับอาจจะมีดีเฉพาะทุเรียนอย่างเดียวแต่ว่ามังคุดเงาะเนี่ยมันยังมีการตกต่ำอยู่ นโยบายที่จะเพิ่มมูลค่าไม่ว่าจะเป็นการสร้างโรงงานแปรรูปผลไม้เป็นโซลาร์ก้าวหน้าอันนี้ก็จะช่วยยกระดับราคาสินค้าแล้วเราก็จะสร้างแบรนด์ผลไม้เมืองตราดนะครับเป็นแบรนด์ที่มันมีเกรดพรีเมียมแล้วก็ ส่งออกและตราดเราเป็นแหล่งผลิตผลไม้ส่งออกที่ออกก่อนที่อื่นเขาเพราะฉะนั้นถ้าเราทำผลไม้เราคุณภาพที่ดีเนี่ย ก็จะทำให้ผลไม้จังหวัดอื่นได้ได้รับอานิสงส์ไปด้วยเพราะฉะนั้นผมก็มีความตั้งใจว่าที่จะมายกระดับคุณภาพสินค้าของจังหวัดตราดแล้วก็ทำราคาสินค้า โดยเฉพาะสินค้าเกษตรเนี่ยให้มันสูงขึ้นด้วย
การเป็นข้าราชการ มาตลอดชีวิตแล้วก็เป็นเกษตรกรมาตลอดชีวิตเลยการเข้ามาเป็นผู้บริหารอบจมันเป็นเรื่องของการเมืองเรื่องการปกครอง ตรงนี้ชลธี นุ่มหนูมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน
เออผมผ่านการเป็นผู้บริหารหน่วยราชการในระดับในระดับเขต ในระดับเขตก็คือดูแลทั้งภาคตะวันออกมาแล้วเพราะฉะนั้น ตรงนี้ถ้าเราเปลี่ยนการบริหารองค์กรปกครองท้องถิ่นกับการบริหารราชการเนี่ยไม่ได้ต่างกันนะเพียงแต่ว่าเราทำงานอย่าง นโยบายผมทำงานอย่างตรงไปตรงมานะครับแล้วก็ด้วยความที่ผมว่าเป็นคนที่ทำงานตรงไปตรงมานะครับ จนสื่อมวลชนตั้งฉายาว่าเป็นแบบ ยอมหักไม่ยอมงอนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการเมืองจากนี้ไปเนี่ยคือต้องโปร่งใส นะโปร่งใสไร้โกงแล้วก็ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานนะครับคือผมตั้งใจเลยว่าพอผมเข้าไปผมจะตั้งสภาประชาชนให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารงานตรงนี้ผมคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรครับ
การเป็นตัวแทนของพรรคก้าวไกลในจังหวัดตราดมาลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นว่าที่นายกอบจเนี่ย นุ่มหนูเป็นสสแต่นุ่มหนูอีกคนเป็นนายกอบจตรงเนี้ย มันมีคำถามอยากจะบอก
เออคือเราไม่ได้เป็นเป็นเหมือนอย่างที่ คนอื่นคิดว่าเป็นบ้านใหญ่นะครับเพียงแต่ว่าเราเป็นเราเป็นคนตราดนะครับเป็นคนตราดที่อยากเข้ามา พัฒนาจังหวัดแค่นั้นเองนะครับผมก็เป็นคนธรรมดานะครับไม่ได้มีอิทธิพลอะไรผมก็เป็นชาวสวนทุเรียนนะครับมีบ้านหลังเล็กๆไม่ใช่บ้านใหญ่นะครับบ้านหลังเล็กแล้วก็ทำอาชีพก็ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยนะครับเพียงแต่ว่าโอกาส ที่เรามาอยู่ในพรรคก้าวไกล นะครับพรรคก้าวไกลก็เป็นพรรคของประชาชนเป็นพรรคที่ไม่ต้องไม่ต้องมาใช้เงินซื้อเสียงเป็นพรรคที่ไม่ต้องลงทุนในเรื่องของการเข้ามาสู่วงการเมืองนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้เป็นโอกาสที่ที่เราให้เป็นพรรคที่ให้คนธรรมดาเข้ามาเข้ามามีทำงานการเมืองได้นะครับเราไม่ได้เป็นบ้านใหญ่นะครับแล้วเราก็ไม่ได้ใช้อิทธิพลของการเป็นบ้านใหญ่อะไรที่แต่สิ่งที่เราเข้ามาคือตั้งใจจะเข้ามาช่วยในการการทำงานนะครับผมว่าตรงนี้มันเป็นโอกาสมากมายนะครับ
ชลธี นุ่มหนูมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน
เมื่อผมมีความตั้งใจทำตรงนี้แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าผมมีความพร้อมนะครับมีความพร้อมเพราะว่า เรามีทีมงานเราไม่ได้ทำคนเดียวนะครับผมมีทีมงานคนรุ่นใหม่ นะที่อาสาเข้ามาร่วมทีม ชลธีไม่ได้เก่งไปทุกอย่างนะครับผมอาจจะถนัดเรื่องเกษตรแต่เรื่องการท่องเที่ยวการค้าชายแดนผมไม่ถนัดนะครับเรื่องของกีฬาผมอาจจะไม่ถนัดแต่ผมก็ดึงเอาคนรุ่นใหม่ที่มีความถนัดแต่ละด้านเข้ามานะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะเปิดตัวทีมบริหารที่เป็นคนรุ่นใหม่นี่อาจจะเป็นครั้งแรกในการเมืองท้องถิ่น ที่มีการเปิดตัวทีมบริหารก่อนการเลือกตั้งทุกครั้งจะต้องเลือกตั้งถูกไหมฮะเลือกตั้งแล้วถึงจะค่อยมาว่าเออใครจะเป็นที่ปรึกษาใครจะเป็นเลขานายกอบจแต่ครั้งนี้ไม่เราเปิดตัวก่อนเลยเพราะว่าเราทำการเมืองแบบไม่ได้มีคือตั้งใจทำงานไม่ได้มาเพื่อเอาเรื่องของการเมืองไปตอบแทนผลประโยชน์ให้กับกลุ่มคนใดทั้งสิ้นนะครับ